กมก็ต้องซื้อไมค์ครับอยู่ดี
<laughs>
เฮ้ยเนี่ย ว่าจำได้อยู่น่าจะอยู่ตรงนี้แหละ Let's go let's go
อันนี้ มันขึ้นข้างบนแล้วมั้งเนี่ยมันน่ามันอาจจะเป็นทางเชื่อมแต่แต่ก่อนจะไป ออกข้างนอกน่าจะเจอที่อะไรไม่รู้
มันรอล้วนรอล้วนเลย
หายแล้วไอ้เหี้ยโล่งๆแบบนี้ อะไรเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ย
มีอะไรเลย
มีอะไรเออ
เชื่อมาอะไรวะ
ไม่มีอ่ะ
เฮ้ย
ก็คืออะไร
ถ้ามันมันจะมีเชือกมันต้องมีเชือกมันต้องมีเหตุผลดิ เหตุผลก็คือแม่งหลอกควายไปเนี่ยไอ้สัตว์
อ๋อเนี่ย
นี่ไงมีเชือกอยู่เนี่ย
เอาไปต่อดีป่ะ
ไอ้เชือกกูจะ <laughs> เกือบตก เห็นเห็นไส้ในไปละ
เฮ้ย กูไม่เห็นเฮ้ยพวกมึงเล่นไม่ปีกันทีละขั้นดีวะชัดเห็นเหี้ยอะไรเลย
ขึ้นไปด้านบนสุดเลยป่ะเนี่ย
เออเชี่ยทำไมเชือกนี้มันยาวจังวะ
น่าจะเชื่อมกันเชื่อกูดิ
เฮ้ยไปไหนวะเนี่ย อ๋อมันไปเชื่อมกับอีกถ้ำหนึ่งบ้านที่มันเอาไว้แบบ ใช่ไหมคิดว่าไหมแบบเราเราอาจจะไป
คิด กูกูกูว่างั้นแหละเพราะว่ามันสูงมาก
อาจจะ เออปกติไม่ไม่ขนาดนี้
เออ
จะไปโผล่ที่ไหนเนี่ยเนี่ย
เนี่ยขึ้นไปอีกอะ
เออ ขึ้น
โอ้โหกูว่าใช่ละ
ทางทางลัดทางลัด ไม่มีอะไรด้วยไอ้เหี้ยโล่งเลย เฮ้ยแต่กูจำได้มันต้องมันมันมีถ้ำซามูไรอยู่เว้ย มันไม่ต้องไปมันไม่ต้องไปสู้อะไรเลยเว้ยพี่มันจะปักอยู่
ใช่ ใช่ใช่มันจะมีซามูไรมันจะมีอ่าธนูแล้วมันจะมีดาบสั้น
ไม่
มันจะมีดาบ
ไอ้ไม่ไม่ใช่ธนูมันมันเรียกว่าหน้าไม้อะหน้าไม้อะ
ธนูมันเป็นธนูเป็นธนูสีแดงอ่ะธนูสีแดงเป็นเหล็ก
เออมันแต่มันจะอยู่ในป่าเลยเว้ย
อยู่ในป่าเหรอไม่ใช่อยู่ในกล่องเหรอ
อยู่ในป่าไม่ใช่เหรอวะอันนี้ที่ไหนเนี่ย
กูดูคลิปร้อยวันของใครไอ้นั้นอ่ะมัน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 ทุบกล่องแล้วมันได้ธนูอ่ะไม่รู้ว่าอันเดียวกันหรือเปล่า ตรงนี้ตรงไหนเนี่ยเฮ้ย
เนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
พวกกูหาถ้าเกิดอยากได้เชือกเยอะไปหาพวกหมู่บ้านเว้ยมันจะมีเชือกแขวนอยู่อ่ะแล้วมัน respawn ด้วยแล้วถ้าเกิดจำไว้นะเว้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 กู save เลยไหมถ้าเราไม่มียาใช่ไหมเราลงไปข้างล่างสุดๆอ่ะมันมันจะมียาอยู่เดี๋ยวกู save ไว้ตรงนี้เลย
โอ้ what the fuck
เดี๋ยวกูอันนี้ก่อน เดี๋ยวกูทำบ้านตรงนี้ไปก่อน
ปากปากเออใช่ใช่
อ่า ยามันน่าจะ respawn อ่ะกูตรงนี้น่าจะปั๊มปั๊มยาได้ โอ้ยเหี้ยแล้วแม่งส้นตีนหมาจะอะไรดีวะ นี่แล้วกันดูน้อยสุดละ
นี่ปะเนี่ยมันเชื่อมถ้ำตรงนั้นอะ
เฮ้ยเดี๋ยวขอตัดไม้ไปเลย แล้วก็มึงเอ้ยถามเอ้ยเจเจเจเดี๋ยวกูตัดไม้เสร็จมึงเอาไปใส่หน่อยเราจะมาตรงเนี้ยถ้าเราลงไปสองประมาณสองเชือกสามเชือกเราจะเจอยาจำไว้
เออ
เดี๋ยวกูไม่ต้องอีกต้นปะวะไอ้เนี่ยอันนี้มันครบมันครบห้าเลยปะเนี่ย
ที่สี่อันนะเนี่ย
ใช่ไหมมันต้องต้นใหญ่กว่านี้เนาะเดี๋ยวขุดนี้ก่อน เฮ้ยแต่ อี พี นี้เริ่มเป็นหลักเป็นแหล่งอยู่
นี่ใช้เจ็ดอัน
เออ
เจอห้าเจอห้า
เจ็ดอัน
เจอห้าเลยเหรอแป๊บนึงนะกูกูเจอนกกูเจอนก
เออเหลือเหลือห้าอันอะ
เจอนกกูเจอนกแป๊บนึง ไอ้ที่อาหารกูไอ้สัตว์ไปเป็นอาหารกูไส้โง่
ไปไปทางนู้นไปทางนู้น
แป๊บนึงแป๊บนึงขอขอตั้งจุดแรงไม้ก่อน
ปูม
อ๋อพี่มึงตัดแล้วนี่ว่ะเออเอาของพี่เลยก็ได้ ไม่ต้องตัดแล้วพี่ไม่ต้องตัดแล้วเจ น่าจะครบพอดี สวยพวกมึงเก็บท่อนมงท่อนไม้ด้วยนะ Let's go
save save
สวย
ตอนนี้วันที่เก้า
ไปไหนต่อ
ไอ้เหี้ยวันที่เก้า ไม่ไม่เอ้ยยังไงจริงๆไอ้ขอนไม้ตัดได้ด้วยนะเว้ยเจมเห็นปะ
ใช่วันที่เก้าวะเอาวันที่สิบแล้ว
อันนี้ตัดได้
ก็เคลียร์เฉย
ใช่ใช่เอาเมาส์เกียร์สวยงามไป
แล้วหินนะตีไม่ได้ใช่ไหม
ไปไหนดิ ตีตีตีไม่ได้ตีได้กูว่าไปนี้ดีกว่าไปไปหาหมู่บ้านแล้วก็ไปฟาร์มเชือกหน่อยเดี๋ยวเราต้องลงถ้ำยาวๆเว้ยมันต้องมีเชือกเอาไว้สร้างคบเพลิงหาหมู่บ้าน
หายไปละ
กูว่าตรงภูเขาน้ำแข็งไม่น่ามีเว้ยพวกมึงเราต้องหาอีกด้านหนึ่งไป
ภูเขาน้ำแข็งนี้แบบเอาไว้หลังเกมเลย
ภูเขา ใช่ใช่กูว่ากูว่าไม่น่ามีเพราะว่า กูจำได้ว่าไปแล้วแม่งไม่เจอหมู่บ้านที่อะไรเลย
แล้วเราเล่นโหมด hard เนี่ยมันคงไม่ธรรมดา
จริง ไอ้ยังไม่ทำอะไรแต่บอสละกูเห็นคนอื่นแม่งแบบโดนบอสตีแม่งลดไปประมาณหนึ่งส่วนสี่อ่ะกูโดนทีเดียวตั้งแต่เลือดเต็มอ่ะหายหมดเลยเว้ยเมื่อกี้
<laughs> ปกติค่อยตียากอย่างเดียวใช่ไหมไอ้พวกกูนี่ตายด้วยตายง่ายด้วยตียากเลย
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรทุเรศอ่ะไอ้สัส
เฮ้ยกูจำไม่ได้เลยตอนนั้นกูกูทำบ้านไงตาตรงนี้นะตรงใกล้ๆ
เนี่ยเอามาชนใช่ไหม ไอ้เหี้ย เล่นยังไงได้ห้าสิบห้าวันวะถ้าห้าสิบห้าวันปูมึงยังฆ่าบอสฆ่าบอสตอนห้าสิบห้าวัน ไอ้เหี้ยเอพีกูว่าสามสิบ อี พี วะ กูว่าสามสิบ อี พี
<laughs> ไม่ตอนนั้นกูเล่นคนเดียวด้วยไง
ไอ้เหี้ย อ๋อเออมีสาวคนมี ยังไงก็ easy บอกเลย
เฮ้ยกูเจอกวางกูเจอกวาง
เฮ้ยต้อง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 
เอ้ยเอาเลย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสามทิศสามทิศเอาเลยเอาเลยเข้าเลยเข้าเลยสามทิศแล้วสามทิศแล้ว
เฮ้ยไปไปไปกูเล็งกูเล็งกูเล่นวาโลมาต้องโดนดิวะ
เอาแม่งเลยพี่ โอ้โห
What the fuck
เชน เชนเชนหัว
อย่า เออเอ้ยกูกูแม่นเลยสัตว์นี่เฮียมันไม่ตายวะมันอมตะ
เฮ้ย
อมตะมาจากไหนเนี่ย
เป็นใครอ่ะ
เออ
มันเป็นพระเจ้าอ่ะไอ้เนี่ยไก่ตัวเนี้ย
ไอ้เหี้ยต้องเก็บหนังก่อนนะ
มีเนื้อปะมีเนื้อปะ
มีดิ ได้เยอะอยู่นะ
ไป
เอาเหี้ยเลยเอ้ยหัวให้กูเนี่ย
อุ้ย
เอ้ยนี่มันอันนี้มันมาบ้านเรานี่หว่า
เนื้อกูมีสี่อัน
กูเดินมานี่เลย
หอกกูไปไหนแล้วอ่ะ
อุ้ย
อ๋อนี่
ไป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 เดี๋ยวเรา
นี่แต่บ้านเรามีท่ามาอยู่นี่
เออข้างล่างใช่ไหมข้างล่างที่เป็นถ้ำแบบคุณอ่ะ
เนี่ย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  เออ
ไปไปเดี๋ยวเราไปถ้ำนั้นต่อเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยแต่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวกูจำได้มันไอ้ข้างๆบ้านเรามันจะมีหมู่บ้านปะ มี
นี่กูยังไม่เจอตัวที่มันวิ่งไล่ข้างนอกเลยเนี่ยแทบจะไม่เจอว่ะแต่ไม่ต้องเจอหรอกไอ้เหี้ย
มี ใช่ นี่ขนาดเราเล่นหมด hard นะเว้ยกูว่าสิบวันมันยังน้อยไปเว้ยพีเราต้องรอนานกว่านี้
ใช่ ปกติเราอยู่แต่ในถ้ำไงเราไม่ได้อยู่ข้างนอก
โอ้ ใช่ ถ้ามันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยกูจำไม่ได้แล้วอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวกูกลับบ้านก่อนละ
เฮ้ย มันน่าจะอยู่แถวเนี้ยพิม
ใช่ใช่กูจำได้ว่ามันอยู่แถวข้างล่างนี้เว้ยโซนข้างล่างบ้านเรา
ใช่บ้าน
กูเดินอ้อม กูเดินอ้อมข้างล่างไม่ไม่เจอบ้านไม่เจอถ้ำไม่เจอหูแตก
เหี้ย
กลับบ้านก่อนพี่กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน ถึงอุ้ยนี่ไง
เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
บ้าน
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเหมือนมีตัวอะไร เฮ้ยไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรไปดูไอ้สัสสองตัวตัวใหญ่ตัวใหญ่
ขึ้นขึ้นบ้านขึ้นบ้าน
เอ้ย
ไอ้
ขึ้นบ้าน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูเห็นละ
เหี้ย ไอ้เหี้ยช่วยกูช่วยกู มันไล่มันไล่กูไอ้สัส
ไอ้เหี้ยกูขึ้นไปแล้ว
ขึ้นบ้านไอ้พีไอ้พีมาบ้านโอ้โห
โอ้ ยไอ้เหี้ยกู stamina ไม่ม
ไอ้เหี้ยี
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
อ้า
ไอ้พีขึ้นบ้านมา
วกู stamina ไม่มีไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยชนะไงเนี่ย
คนหนึ่งเลยกูขอปรุงอาหารก่อนกูขอปรุงอาหาร
ไอ้เหี้ยสองตัว
โอ้ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ยพวกมึงเดี๋ยวกูปรุงอาหารสามตัวเองกูปรุงอาหารแล้วอาหารแล้ว
เฮ้ยมันไม่มันตีมันตีบ้านไอ้สัตว์
ไม่ไม่มีมีมีรั้วอยู่มีรั้วอยู่มีรั้วอยู่ใจเย็นก่อนมีรั้วอยู่
ไอ้เหี้ยพังละอันนึง
ไอ้เหี้ยพาไปละหนึ่งมึงปล่อยมึงปล่อยหน้าตาเฉยอย่างนี้ได้ยังไง
ไอ้พวก
เฮ้ยยังยังไอ้เหี้ยกูดูผิด
ลูกเอ้ย ไม่อยู่กูก็ว่านึกนึกว่าเสียงหมูไอ้เหี้ยไอ้ตัวเหี้ยเนี่ยที่มันทำลายบ้านอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยพวกมึงกินเนื้อก่อนกินเนื้อก่อนกินเนื้อก่อน ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยอันสองตัวได้นะ
กินกินเนื้อก่อนกินเนื้อก่อนกินเนื้อก่อน
ไม่ไม่กูยังไม่โดนตี
โอเคพร้อมพร้อมมือพร้อมไหมเราจะลงไปจากการอะไรเอ้ยเดี๋ยวกูคาบคาบไฟก่อน
ไอ้ไฟไฟเอาไฟก่อน
กูคาบระเบิดไฟก่อน
เฮ้ยต้องเนี่ยเอาเอาหอกแทงมันอ่ะไอ้ที่กูหามันไม่เจออ่ะ
พร้อมมือพร้อมไหม พร้อมไหมพร้อมไหม ไหมลงไปนะพร้อมไหม หนึ่ง
ฮะคือมึงจะทำอะไรมึงจะโดดลงไปเลยเหรอ
มามามา
ไม่ปีนลงไปดิ โอ้ my god กูไม่ลงแล้วกูไม่ลง
เออละ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยบ้านแตก
ไอ้เหี้ยเอา
ไอ้เหี้ยกูอยู่ข้างบนอยู่
ไอพี่ใจเย็นอย่าลงมาอย่าลงมา
กูกูยังไม่ลงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่ง
ไอ้เจตายปะ
ยังยัง
เอ้
ไอ้เจเจก่อนพวกมึงเจก่อนพวกมึงเจก่อน
ย กูอยู่ข้างกูอยู่
ไอ้เหี้ยมันมันเฝ้าที่มึงอะ
กูอยู่ข้างบนอยู่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจกูปาไฟลงไปข้างล่าง
อ่า
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยบ้าน
ไม่น่าลงมา
โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบ้านไอ้สัส
ล่วงไอ้สัส ไอ้เหี้ยบ้านเออ
โอ้ไอ้เหี้ยแตก
เฮ้ยมาช่วยกูก่อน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 
กูโดนไฟกูโดนไฟ
ช่วยกูก่อนเร็วๆช่วยก
ไอ้เหี้ยมันเฝ้าที่มึงอะ
ู
มันเฝ้าที่มึงไอ้เหี้ย
ไอ้ โอ้ยกดผิดหมดแล้วไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ตัวเหี้ยอะไรมาเนี่ยข้างหลังมาเพิ่ม
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเหี้ยเห็นพ่อ
ไอ้เหี้ยไอ้ตัวหลายขามาไอ้สัตว์
ไอ้ชุบกู ชุบกูเดี๋ยวนี้
กูอยาก กูอยากชุบยังไง
ไอ้เหี้ยมันเฝ้ามึงอะ
ไอ้เหี้ยกูไม่เกิดใหม่ดีไหมเนี่ยไอ้สัส
เหี้ย มึงเกิดใหม่ดีกว่าเป็นกูกูหนีตาย
กูเกิดใหม่แล้วกูเกิดใหม่แล้วกูเกิดใหม่แล้ว
ไอ้เหี้ยมาเยอะชิบหายเลยไอ้สัตว์สามตัว
กูว่าแล้ว สมสมกับเป็น hardcore
ไอ้เหี้ยไอ้เจ๊
ไอ้เหี้ยสามตัว
ช่วยกู
เฮ้ยกูอยู่กูอยู่บ้านสำรองไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยกูตกไอ้สัตว์
เฮ้ยมันไปแล้วเหรอ
กูวิ่งแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมามา
ไหนวะ
มันมาไอ้เหี้ย
ไม่ไม่เอ้ยเชี่ยเชี่ยฟิล์ม
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่สามตัวไอ้เหี้ย
มันขึ้นไปหามึงฟิล์มมึงรอไว้
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะไปเก็บของซะหน่อย
รอไว้รอไว้เอ้ยมันหายอ่ะมัน respawn เหรอ
มันอยู่นี่มันอยู่นี่
โอ้ ตัวไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยถ้านี่นี่เนี่ยถ้ามีกับดักกูมันตายแล้ว
ไอ้เหี้ยต้นไม้แตกไปแล้ว
ไอสัตว์กูมาข้างล่างกูเจอ
ไอ้เหี้ย
กูเจอมีคน
ไอ้เหี้ยบ้านแตกไอ้สัส
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งเปลี่ยนบ้านเป็นของเล่นเลย
ไอ้ กูวิ่งแล้ว
กูหนีแล้วกูไม่อยู่แล้วพวกมึงพวกมึงอยู่ไหน อยากมี อยากมีมันไปตรงนั้นตอนไหนวะ
ไอ้เหี้ยมันไล่กูไอ้สัตว์ เอ้ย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 
กูสร้างบ้าน เฮ้ยพวกมึงเฮ้ยพวกมึงไปบ้านเรือไปบ้านเรือไหมกูว่าเรือเนี่ยปลอดภัยสุดในชีวิตละเดี๋ยวมันต้องมาหาเราเว้ยพวกมึงไปเจอกันที่ทะเลนะ
เรือเรืออยู่ไหนวะ
เฮ้ยมันไล่มันไล่ฟิล์มฟิล์ม
ใช่กูเหรอ
มันมันไล่กูอยู่เนี่ยสองตัวเนี่ย
มันมันไม่ได้มาหาเออพวกมึงเชื่อกูดิยังไงมันก็หาเราเจอเว้ยสิ่งที่เราควรทำอ่ะคือเราไปหาบ้านเราเราไปสร้างบ้านไอ้ตรงเรือดีกว่ามันมันไม่น่ามาตรงน้ำได้ไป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 ทะเลไปทะเลแล้วเราไปขุดตรงบ้านน้ำ let's go
เดี๋ยวกูเผากูกูเผามันอยู่กูเผามันอยู่กูเผามันอยู่
ไม่รู้ว่าลงถ้ำอ่ะดีแล้ว
ไอ้เหี้ยเฮ้ยกู
มึงอะไรนะ
จะสู้มันได้ไหมเนี่ย
ไอ้ผีไม่สู้ไม่ได้มันต้องหนึ่งสามเว้ย
มึงมาช่วยกูสิ
กูไปกูไปหามึงกูอ้อมอยู่ไอ้เจไหนเนี่ย
กูกำลังเดินไป
นี่ไงพี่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 หนีหนี ไอพี่ลงมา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 หนีเลยหนีเลย
เหี้ยมามามากับกูละ
ไอสัตว์ไอเจเจเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายฉีกฉีกขวามึงฉีกขวามึงขวาของมึงนะขวาของมึงแล้วก็เดินตามพวกกูมาเลยขวามึงนะ ไปไปไปพี่พี่พี่เราต้องไปหาทะเลแล้วเราสร้างบ้านตรงทะเลเว้ยเดี๋ยวมันต้องมาหาเราแน่นอนเพราะว่า
ไม่ฟิล์มมึงอยู่นิ่งๆก่อน กูได้ยินเสียงอะไรวะอ๋อไฟกู
ไม่ใช่แต่กูกูมีอาหารแล้วไม่ใช่กูเก็บของแล้วพิมพ์เก็บของยัง
เดี๋ยวแล้วเก็บแล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยวกูค้าอาหารก่อนที่กูหิวจัดเลยตอนเนี้ย เนี่ยด้วย
ไม่ไม่มึงมาของจากกู
ไม่ไม่ไหนไหนไหน
ไม่พวกมึงเอาของตัวเอง
กูเอาแล้วกูเอากูเอาแล้วไงประเด็นคือกูเอาแล้วซึ่งมันดีจัดถ้ากูไม่ได้เอาเนี่ยคือกูร้องไห้อะ
<laughs>
มันกลับมาเริ่มใหม่อ่ะ
เฮ้ยมีระเบิดไดนาไมต์อะทำดิ
ไอ้เจไหนวะ ไอ้เจมึงไหนกูไม่เห็นชื่อมึงย่ออยู่อ่ะ
อยู่เนี่ย กูอยู่เนี่ย
อ๋อเนี่ยเนี่ย
กูใช้ไดนาไมต์น่าจะแรงมากเลยนะ
ข้างหลังมึง
ใช่ใช่เอ้ยใช่เอ้ยแต่กูว่าไอ้ระเบิดที่เราคราฟของของนั้นแรงกว่านะ
อะไรอะ
ไอ้ระเบิดที่เราคราฟกันไอ้ใช้นาฬิกาใช้หลายๆอันอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่มึงมึงมีขวดน้ำไหมเอามาให้กูอันนึงดิ
ขวดน้ำเหรอขวดน้ำ
ขวดแก้วอะ
กระป๋อง
แก้วอะ
แก้วแก้วแก้วไม่มีแก้วไม่มี
พ่อน้ำเหรอ มีด้วยเหรอ
เฮีย
เออ ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ผลิตเหี้ยอะไรออกมาให้พวกกูนี่
เดี๋ยวแม่ง เฮีย มันมันมันอย่างเงี้ยที่กูต้องการกูไม่ต้องการเกมสงบสุขไอ้เหี้ยกูไม่ได้เล่นเดอะซิม ต้องการเกมอย่างเงี้ยแหละ
ขวด กูว่าทรงนี้ไม่น่ามีเป็นเดอะซิมได้นะ
ไอ้เหี้ยจะมืดละ
กูว่าทัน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 
แม่งยึดบ้านพวกกูเลยไอ้เหี้ย
ไปเดี๋ยวกูนะเนี่ย โอ้ my gosh แล้วเราขับเรือไปกลางน้ำเลยนะ แล้วแล้วก็แล้วก็สร้างนอนตรงนั้นแม่งเลย
เออแล้วก็แล้วก็จบ
ไม่อาย
อี พี ไว้แค่นี้
เออจบดีแล้วแค่นี้แหละเออใช่ไหมเฮ้ยโคตรน่าจบเลยตอนเนี้ย
เออน่าจบนะไอ้เหี้ยไปต่อกูตายอ่ะ
กล่าว เฮ้ยขาดไม้อีกสิบสิบอันสิบหกอัน ขาดประมาณอีกสี่ต้นอ่ะ ขาดอีกสิบสามอัน โอ้มืดแล้วไอ้เหี้ยพี่เจเจมใส่เชือกเลยได้ปะเดี๋ยวพวกกูตัดเอง
โอเค
อ๋อแค่ไวอะแบบปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บอะ โอ้มืดจัดอะไอ้เหี้ย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาช่วยกันก่อนดิเฮ้ยพวกมึงไปทำอะไรกันตรงนั้นนะ โอ้ยกูโดนไม้ทับด้วย โอ้อย่างนี้ก็มีเหรอวะ หนังหมาจริง
เอาไปเอาไปเอามาไป
ไม้ขาดอีกเท่าไหร่วะไม้ขาดอีกไม้ขาดอีกหกอันครบปะอีกเท่าไหร่
ครบละครบละ
ครบแล้ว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 เอ้ยไม่ไม่ไม่เหลืออีกเหลืออีกหนึ่งอันครบแล้วครบแล้ว
ไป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 
ขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้นมาเร็วตากูใช่ไหม
เอ้ยกู
เอาเอาไปเอาไป
กูติด มึงกูยังไม่ได้ขึ้นดิเฮีย
<laughs>
ขึ้นไม่ได้วะเอาไอ้เฮียโทกไอ้
เอ้ ย
โอ้กูเด้งไอ้เฮีย
เฮ้ยพวกมึงมีหินไหมใส่หินหน่อยใส่หินหน่อยพี่พี่ใส่ใส่หินซ้ายนี่หน่อยเฮ้ยกูเออ
ไอ้เฮียตอนนี้
เออเฮ้ยพวกมึง
ตอนนี้ผิวกูดำหมดเลยเฮีย
คือตอนนี้ตรงกลางไงเดี๋ยวกูแช่น้ำก่อน
แล้ว แล้วทำไมหน้าหน้าเจเป็นคนจีนวะ
กากา
ไหนวะ
หน้ามึงก็คนจีนไอ้เฮีย
เออเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยกูลืมไปมันค้ำที่นอนไม่ได้นี่หว่าบนเนี้ยใช่ไหมมันต้องเป็นต้องเป็นที่นอน
โอ้ย
ได้ครับได้เว้ย
เฮ้ยชิงเทียนทานชิง
ต้องใช้ไอ้กระต่ายอ่ะ
ใช่ใช่ใช่กูจำได้มันต้องใช้กระต่ายมีอันเดียวไปพวกมึงไปพี่ปิด
ก็มีอยู่สามอันอ่ะ
ปิดคลิปตรงนี้เลยเนื้อกระต่ายอ๋อกระต่ายกูไม่มีกูมีแต่เนื้อเอ้ยกูมีแต่หนังกวาง
ต้องหาที่ save ก่อนเลยหรือว่าไปจอดใกล้ๆฝั่งทางข้างทาง
อ๋อ
เนี่ย
ไอ้เหี้ย
ใช้สี่อัน
เฮ้ยเออไอ้เหี้ย
กูมีสามอันอ่ะ
มีมีไหมพี่เนื้อกระต่าย
ไม่มีมีหมูป่าไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เนื้อ ไม่มีเนาะ
เออไม่มี
ไม่กูได้เสียงอะไรวะโอ้โหมึงคิดดูดิคือตอนเนี้ยกูว่าตรงนี้ก็ยังไม่ปลอดภัยอ่ะตรงปลอดภัยคือนู่นไง
ไอ้เหี้ยสามตัว
โอ้
อยู่นู่นเลย
โห คิดดีแล้วแหละที่พวกกูอยู่ตรงนี้แหละ
ไหนวะ
นู่นอ่ะไอ้ตรงตรงแถวบ้านอ่ะ
กูเดินไม่ได้กูติด
เฮ้ยไอ้เจ๊งมันทำอะไรเนี่ยนี่ตรงกลางแล้วเออกูยังไม่อยากตายโอ้โหเราต้องรอจนเช้าเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้มันมีหิน
เฮ้ยติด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 เอ้ยนี่ไหมทำบ้านตรงหิน
ไม่ข้างหลังมันเป็นหินพวกมึงขยับไปข้างหน้าหน่อยได้ไหมเห็นปะข้างหลังมันใช่ตรงนี้เว้ยพวกมึงขยับไปตรงเนี้ยไอ้ตรงข้างหน้าเราเนี่ยไอ้เจเจถอยถอยถอยอีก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 พอแล้ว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 ไอ้สัตว์เฮ้ย
<laughs> ระบบเซนเซอร์ไม่ดี
ไอ้เหี้ย
ระบบคนเองเลยไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยสายซ้ายหน่อยได้ไหมเฮ้ยขวาหน่อยขวาหน่อยขวาขวาขวา
เออ
มึงเห็นได้ว่ากูไม่เห็นเหี้ยเลย
ขวาอีกขวาอีก พอแล้ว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 เนี่ยฝั่งนี้ติดปะฝั่งนี้ติดไปปะโอเคตรงนี้คือตรงกลางเฮ้ยก็ตรงนี้มันเดินมาได้ไหมไอ้ตรงข้างหน้าเราเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
ถ้าเราเดินได้มันก็เดินได้อ่ะ
ไหนกูขอ
เออเนี่ย
ไม่โอ้โหแต่มันสูงอยู่นะมันสูงอยู่นะมันอาจจะเดินมาตีโง่เลยก็ได้นะไม่แน่
มันจมน้ำตายพวกเนี้ย
โอ้ตอนแรกคือใจกูอยากไปมหาสมุทรเว้ยคือมหาสมุทรน่าจะปลอดภัยสุดอะ
โอ้โหไปทำเหี้ยอะไรตรงนั้น
เฮ้ยไอเจเอ้ยขอเจ save ก่อนเหรอเฮ้ยนอนนอนก่อนไหม
เตียงเตียงนอนนอน
เอาเอาเอาแบบไกลสุดเลย ไอไอ้ย่า
เนี่ยมันตั้ง
ย่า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 วางแล้ววางแล้ววางแล้วเร็วๆช่วยกันช่วยกัน ไอ้เชี่ยไม่มีกิ่งไม้กิ่งไม้เล็กไม่มี
กูมี
มีไหม
กูไม่มี
save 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 เฮ้ยทำทำอันนี้ก่อนดิคบเพลิงอ่ะ
อ๋อ นอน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 ก่อนนอนก่อนเร็วๆ
ไปไปไปไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยใครไม่นอนเนี่ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเสียงเสียงเสียงมาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูโดน กูโดนแล้ววะ
เฮ้ยมึงโดนอะไรอ่ะ
เฮ้ย
กูขึ้นกูขึ้นเรือกูไม่คุยกับพวกมึงก่อนกูขึ้นเรือก่อน
ไอ้เหี้ยกูเห็นเจโดนอะไรทิ่มไม่รู้ไอ้เหี้ย
เหี้ย
เฮ้ยเตียงมันหายเว้ย
ไอ้เตียงหายเลย
เตียง เฮ้ยเช้าละเช้าละเอ้ยพวกกูโอ้โหบอกเลยว่าปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูขับเรือเองขอขอซ้ายกว่านี้หน่อยเพียงเพียงออกไปหน่อยดิ เฮ้ยเฮียกูโดนไฟ โอ้ my god
ไอ้เหี้ยคืนโอ้โหมึงมึงยังไฟไฟมึงยังลุกอยู่ไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยกูตกเรือไอ้สัตว์จอดก่อนไอ้เหี้ย
ขึ้นมาแล้ว
ไอ้เหี้ยหาถ้ำหาถ้ำหาถ้ำไป
อ๋อ
เฮ้ยกูตกกูตกไอ้เหี้ย
ไปยังไปยัง
ไปเลยไปเลย
เฮ้ยไอพี่ไม่ได้ตัดคลิปก่อนเว้ยไอพี่ไอพี่จบที่ตรงนี้กูว่าจบที่ตรงนี้แหละไอสัตว์
เออพวกพวกพวก
แม่ง หาย
พวกเราจะเป็นเอ่ออะไรนะวันพีซ
เดี๋ยวกูขอลุกก่อน
วัน วันพีซแต่ไม่มีละวันหน้ากูไม่เล่นอะไรอีก เหี้ยหลอนชิบหายเฮ้ยเหี้ยใครโดนไฟ
ปล่อยเลยกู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 เร่งไฟไป เรามาจบคลิปกันตรงนี้แล้วพี่ปิดคลิปเลย บอกบอกผู้ชมหน่อยว่าเราอันนี้
เอ่อ
อี พี สุดท้ายแล้ว
ฮะ เออ
ไอ้เหี้ยโคตรหลอนนะ
จบงี้เลยอะ
เออ จบเอ่อ เราต้องบอกว่าชื่อเตียงท่าเช่นเตียงเตียงถงท่าเฉียง
ตั้งของช่างไหน
ไว้เจอกัน อี พี ต่อไปนะครับ ก็อาจจะแหลกแล้วก็เสียงกระตุกกระตักไม่ช็อตบ้างครับจังหวะนี้
เหี้ยบ้าน
ขออภัยท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับ ด้วยที่นี้ด้วย
อันนั้นอันนั้นคือ
บายต่อไปที่เราจะไปก็คือภูเขาเอเวอเรสต์ ไม่ดิยังยังไม่ได้ทำอะไรเลย นี่กูหันหน้าผิดคนด้วยหน้าเหมือนกันพีท